เพื่อก้าวเข้าสู่ เก้าแสน Subscriber ชายเกิลบันนี่มีกิจกรรม คอมเมนต์ความในใจว่าทำไมถึงชอบคลิปนั้นๆ เพื่อลุ้นรับมือถือ vivo ว าย สิบเอ็ด จำนวนเดือนละหนึ่งเครื่อง เพียงแค่น้องๆ คอมเมนต์ว่าทำไมถึงชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Mind&Nat อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ ตอนรอช่อง Mind&Nat มีขายเสื้อชายเกิลบันนี่ด้วยนะ
มายแอนนัท
ทุกคนวันนี้ชายเกิลโดนจับมาอยู่ใต้เขาวงกตแหละ ตอนนี้ชายเกิลต้องหาทางออกก่อน เอ๊ะ โอ้การหาทางออกใต้เขาวงกตนี่มันไม่ง่ายเลยนะ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าชายเกิลจะเจอตัวอะไรอยู่ในนี้หรือเปล่า เอ๊ะ อย่างน้อยก็ต้องรีบออกไปให้ไวที่สุดก่อนละกัน เพราะว่าถ้าออกไปช้ากว่านี้น่ะ ข้างล่างมันดูไม่ปลอดภัยเพราะมันมืด มืดตื้อมืดรอบด้าน ถ้ามีตัวอะไรออกมาชายก็ต้องไม่รอดแน่ๆเลย ขึ้นไปข้างบนชายก็คงพอจะเห็นอะไรอยู่บ้าง แต่ถ้าข้างบนมันมีปีศาจเยอะแยะไปหมดเลยล่ะ เอ้ ถ้าข้างบนมีปีศาจเยอะก็แค่จัดการมัน แต่ตอนเนี้ย มองอะไรไม่เห็น เฮ้ย เอ้ย เอ้ยชายก็ว่าชายก็ใกล้ถึงทางออกแล้ว แต่ว่าตรงนี้มันตัน อีกนิดเดียวคงจะถึงทางออกแล้วจริงๆ เอ๊ะ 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 ไม่ต้องเดินไปทางไหนถึงจะเจอทางออก เออนี่ตันอีกแล้ว เอ๊ะ เออ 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 หลงทาง
งาเอ้ย โอ้ย รู้สึกเหมือนกำลังฝันอยู่เลยนะ เหมือนคนที่จะเพิ่งตื่น เอ๊ะเริ่มงงเงีย แปลกๆจังเลยแฮะ เอ๊ะ เมื่อกี้เหมือนมีไฟส่องหน้าด้วย ฉันต้องฝันอยู่แน่เลยนะ แต่ว่าภาพมันคุ้นๆมากเลย นี่มันเขาวงกตเลยนะเนี่ย ใช่เขาวงกตหรือเปล่าทุกคน ฉันว่าใช่นะ ว้าย นี่มันเขาวงกต
หลงทาง
ฮะ เสียงมันชายเกิลเลยน่ะ จากไหนน่ะ เฮ้ย จากทางนี้เหรอ ไม่น่าใช่ จากทางนู้น หรือว่าจากในนี้ ต้องเป็นในนี้ชัวร์เลย ชายเกิล ชายเกิล
เจอทางตันอีกแล้วแต่ว่าเฮ้ย รู้สึกว่าอยู่ตรงนี้แล้วเหมือนได้ยินเสียงบันนี่แสดงว่าบันนี่ตกลงมาในเขาวงกตแล้วแน่ๆเลยน่ะ เฮ้ยบันนี่ชายเกิลอยู่นี่เธอได้ยินฉันไหม โอ้โอ้ฉันก็ว่าใกล้แล้วแหละอีกนิดเดียวใกล้จะถึงทางออกแล้ว เอ๊ะ ไปยังไงไปอย่างนี้ฉันก็ว่าน่าจะใช่อยู่ เอ๊ะใช่อยู่ที่แปลว่าไม่ใช่เจอทางตัน เย้ย เจอจนได้ นี่บันนี่ในที่สุดฉันก็เจอเธอแล้ว เอ้ย เอ้ย เธอโดนสะกดอะไรหรือเปล่า เอ้ย ยังกับคนหลับเดินละเมอแล้วมาหยุดอยู่ตรงนี้เลยน่ะ หรือบันนี่โดนสะกดจิต ฉันก็ว่าต้องใช้ในใดต้องปลุกให้บันนี่ตื่น เออมืดอ่ะบันนี่ตื่นแล้วฉันก็สาดไฟส่องไปขนาดนี้อ่ะตื่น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 อย่ามาหลับตรงนี้แล้วถ้าบันนี่หันมาแล้วกลายเป็นสัตว์ประหลาดล่ะเอ๊ะ
เคยตัวอะไรนะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ยืนเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเคยตื่นขยับแล้วด้วยถ้าหันมาแล้วเป็นสัตว์ประหลาดจะทำยังไงน่ะ
ตาดา
จับได้
อ้าวตกใจหมดเลยที่แท้ก็ชายเกิล
โอ้ ย ฉันก็คิดว่ามันจะไม่ใช่เธอเย่เย่เย่เย
เสียงอะไรน่ะ
่ มีคนขากอะไรสักอย่างหรือว่าเสียงปีศาจ เจอ
มาจากเขาวงกตน่ะ
โอ๊ะโอ๊ะมืด มาก มาจากข้างบนเหรอ
จากทางนี้เหรอ
เอ๊ะเธอเข้ามาได้แล้วตอนนี้ฉันกำลังหลงอยู่เธอพาฉันออกหน่อยสิฉันหลงอยู่ใต้เขาวงกตนี้น่ะ
ทะเล
เอ้าเธอมาจากทางนี้โอ้โหย
ฉันมาได้ทันเวลาพอดี อย่างที่รู้ใจ
<laughs> เธอมาได้ทันเวลาพอดีอย่างกันนัดกันไว้แน่
ใช่ว่าเราออกดีกว่าชายเกิลอยู่ตรงนี้นานมันจะหลอนเอานะ
ใช่มันหลอนมาก
ไปไปเดี๋ยวเราไปสนามหญ้ากันก่อนดีกว่าชายเกิลอยู่นานไม่ได้จะว้าวุ่นเอานะ
ใช่ฉันรู้สึก
นี่เราก็เท่เอาชัดด้วยคราวนี้แหละก็ว้าวุ่นเลยจริงๆนะ
ตอนนี้เธอว้าวุ่นใช่ไหมเออเออ
ใช่เพราะหาไม่ทางไม่ออก
หาทางออกไม่เจอตั้งหาก
ใช่เดี๋ยวที่ก็พูดแล้วก็ว้าวุ่นไปหมดใช่ก็ทางนี้ตามมา
เอาไปไปไป ใช่ก็ว่า เราคงจะรอดจากเออ เอ
ถอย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 ทางนี้ทางนี้
อีกนิดเดียวเท่านั้นเอ๊ะนี่ไงบันไดขึ้น
เย้
โอ้
รอดแล้วชายเกิลกลับบ้านกัน
ย เย้ออกจากเขาวงกตได้
เย็บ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 
แค่กลับทางนี้ไอ้กลับไม่ได้ชนโป๊ก
เย็บ
เนี่ย
เย็บ เย็บ ไม่ได้แฮะ
เอ๊ะว่าแต่แถวรอบนี้ชายก็รู้สึกว่าประตูมิตินี้ไม่ได้มีตัวอะไรออกมานานแล้วนะ ว่าแต่เธอออกมาจากประตูมิติหรือว่าตกลงมาจากฟ้าน่ะ
ฉันตกมาจากฟากฟ้าว่าฉันเป็นเทวดาชายเกิล
อ๋อ เธอละพูดไปเรื่อยเลย เธอไม่ใช่เทวดาสักกันหน่อย
มันคือเรื่องจริงชายเกิลเธออย่ามาใส่ร้ายฉันฉันตายแล้วก็ต้องเป็นเทวดา
อ๋อเธอตายจากที่หนึ่งมาเกิดอีกที่เหรอ
ถูกต้อง
เอ๊ะแต่ว่าฉันว่าคงไม่ใช่ เพราะว่าพวกเราโดน game master จับมาตั้งหาก
จริงเหรอ
มันต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว ฉันจำได้ว่าฉันเคยโดนจับมา
ใช่เปล่า ฉันไม่เชื่อหรอกนะ
แล้วมันก็โดนจับวนลูปอย่างนี้ไปเรื่อยๆน่ะ
โอ้นั่นนั่นตัวอะไรวิ่งมาน่ะชายเกิล
ยายโดนโดนจับ
ว้าย ชายเกิลเธอเดินกระซวก
กินจนได
โอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้วช่วยด้วยช่วยบันนี่ด้วยชายเกิลไม่เหลือแล้ว
้ เออเออเออไม่ใช่แค่ชายเกิลเธอเฮ้ยโดน เอ๊ะเมื่อตะกี้ เอ๊ะสัตว์ประหลาดหายไปแล้วว่าแต่ตรงนั้นมันมีแสงอะไรวาบ
กลับบ้าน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 
กระโดดเข้าไปเลยสิกระโดดเข้าไปในแสงนั้นครับ อ้าว บันนี่ไม่อยู่แล้ว เย้ยบันนี่หายไปแล้วหายไปจากแสงนั้น เอ๊ะเอ๊ะตรงนั้นก็มีแสง
อย่า
เย้ยมันเป็นประตูมิติเหรอ
ทำไมมาโผล่ตรงนี้น่ะ
เฮ้ย ชื่อเออ
โอ้
เออเออ
โอ้ใครมาขี่หัวเนี่ย
เอ้ยคิดว่าจะได้กลับบ้าน
ที่แท้ก็โดนหลอก
เฮ้ยใครมาหลอกเราอีกแล้ว
เออมีอีกตัวหล่นมาด้วย <laughs> ชายเกิลเธอเอาอะไรมานะ
เออเออ แฮ่โดนชี้หน้าแบบนี้
เออ ผมผมไม่คุยด้วยนะผมบอกก่อนนะ
เฮ้ยเราโดนจับเขาจับกินมาแล้วรอบหนึ่งฉันว่าเราไปห่างจากเขาเถอะ
กันกัน
เออ
เนี่ย
ฮะ
กันกันถอยถอยถอยกันกันทีละทัทีละลอก
เออเออ
กันทีละละลอก
กันไว้กันไว้ <laughs> โอ้กันแบบนี้
ถอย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  ถอยถอยกัน
สัตว์ประหลาดอะไรใดหรือใครก็แล้วแต่มาหาเราไม่ได้แน่นอน
ถอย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 
กันกันให้ตลอดกันให้ตลอด
เอชายเกิลฉันว่ามันคุ้นๆนะเหมือน Mr.Bean เลยแฮะ
ฉันก็ว่าคุ้นเหมือน Mr.Bean เลยแต่ว่า คงไม่มีอะไรหรอกเขาคงเข้ามาไม่ได้แล้วเพราะเรากั้นขนาดนี้
นี่มันทางคุ้นๆยังไม่ได้กั้นทางนี้เลย
เอางั้นเธอก็กั้นสิกั้นไว้เฮ้ยแค่นี้ก็ปลอดภัยหายห่วงไม่ต้องกลัวอะไรแล้ว
กั้น ติดอะไรน่ะ
ติดใครติดฉันหรือเปล่า
ขยับหน่อยสิ
อันเนี้ยกั้นอีกกั้นเยอะๆกั้นให้หมด
โอเคฉันว่าเราน่าจะรอดแล้วแหละ
เอ๊ะใช่
ไปอยู่ตรงนี้ด้วยดีกว่า
แฮ่ นี่อยู่ตรงนี้
ขยับหน่อยขยับหน่อยไม่ได้ขอไปกั้นฝั่งนู้นนิดนึง
อ่ะอ่ะอ่ะ โอเคโอเคนี่โอเคอ่า
นี่ปีนหัวเลย
กันปิดไว้ทีนี้เราจะปลอดภัย
อ่าฮ่าฮ่าฮ่า ทีนี้ก็ปิดประตูตรงนี้แล้วเราก็กั้นตัวเราไว้ตรงนี้ชายเกิลขยับมาขยับมา
ใช่ใช่ใช่เออเรากั้นตัวเราไว้ตรงนี้
ชึบ ชึบ ชึบเรียบร้อยเท่านี้มันก็ทำอะไรเราไม่ได้แล้วเชื่อเราไหม
ฉันเชื่อ
แน่จริงก็มาจับเราเซ
แน่จริง่ก็มาเซ โอ้ฉันรู้สึกเหมือนได้ยินเสียงอะไรพัง
เออ อะไรพัง ชายเกิลขอปีนหัวดูชายเกิลหน่อยนะ
เธอเห็นอะไรไหม
ไม่เห็นอะไรเลยน่ะ เห็นแล้วเห็นนกเด็กแล้วว้ายโดนกันตัวก่อนเลย
เย้ ย เห็นปุ๊บก็โดนเลย เออเออ
อ๋ออยากจะเหยียบย่ำบันนี่อีกเหรอ
โอ้ อุตส่าห์กันแล้วก็ไม่รอดอยู่ดี
ใครจะพอมีวิธีเอาตัวรอดในเขาวงกตบอกบันนี่กับชายเกิลบ้างนะ
ใช่เลย